กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงปัญหาซ่อนเร้นของการทำตาสอง ชั้น เคยไหมทำตาสองชั้นแล้วทำไมตาดูไม่สดใส อาจเป็นเพราะคุณมีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง โดยไม่รู้ตัว มาทำความเข้าใจปัญหานี้กันเพื่อดวงตาที่สวยสดใสอย่างแท้จริง กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงคือภาวะที่กล้ามเนื้อที่ใช้เปิดเปลือกตาทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้เปลือกตาหย่อนลงมาปิดตาดำมากกว่าปกติส่งผลให้ตาดูปรือ ไม่สดใส และอาจมีผลต่อการมองเห็น ภาวะนี้ไม่ได้เกิดแค่ในผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะสาวๆที่อยากทำตาสองชั้น ก็ควรตรวจเช็คก่อนเพราะถ้ามีภาวะนี้การทำตาสองชั้นอย่างเดียวอาจไม่ช่วยให้ตาดูสวยขึ้นได้ การทำตาสองชั้นในคนที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอาจทำให้ชั้นตาไม่สวยไม่คมชัด และอาจทำให้เปลือกตาหย่อนลงมาปิดตาดำมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ดังนั้นการแก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงควบคู่ไปกับการทำตาสองชั้น จะช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่สวยงาม และตรงจุดมากยิ่งขึ้นดวงตาจะดูสดใสมีชีวิตชีวา และมั่นใจมากขึ้น ลองสังเกตตัวเองง่ายๆนะคะ ถ้าคุณต้องเลิกคิ้ว ช่วยในการเปิดตา หรือรู้สึกว่าต้องใช้แรงในการเปิดตามากกว่าปกติอาจเป็นสัญญาณของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อวินิจฉัย และวางแผนการรักษาที่เหมาะสมเพื่อดวงตาที่สวยสดใส และสุขภาพดีในระยะยาว อยากมีดวงตาสวยสดใสมั่นใจ ปรึกษาเราวันนี้ เรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษา และดูแลคุณอย่างใกล้ชิดติดต่อเราเพื่อรับคำปรึกษาฟรี และโปรโมชั่นพิเศษ อย่ารอช้าดวงตาสวยรอคุณอยู่